ยอดเขาชิงหลวน อู้วันนี้ผ่าไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ หา ตรวจสอบจำนวนฟืนที่โฮสต์ผ่าทั้งหมด สามล้านหกแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ แท่ง เยอะขนาดนี้เชียวหรอ ขอแสดงความยิน ขอแสดงความยินดี โฮสต์ได้รับฉายานักผ่าฟืนศักดิ์สิทธิ์ อย่างที่คุณคิดนั่นแหละ เดิมทีฉันเป็นคนของดาวโลก เคยผ่านการคัดเลือกเดบิวต์ได้เป็นนักเรียนชั้นยอด แต่เนื่องจากปฏิเสธการดูแลจากบริษัทนายหน้าเลยถูกแช่แข็งสุดท้ายก็ตายไปอย่างเส็งเคร็ง แล้วก็มาเกิดใหม่ที่สำนักชิงโหหนานจิ้งนี่แหละ แถมยังเป็นวิทยากรสอนสาขาวิชายันในสำนักอีกต่างหาก ตอนแรกก็คิดว่าคนที่ได้เกิดใหม่มาพร้อมกับระบบอย่างฉันต้องมี skill โดดเด่นใช้ชีวิตไม่เหมือนกับคนทั่วไปแน่ๆเออแต่ใครจะไปรู้ว่าไอ้ระบบที่ได้มาคือระบบผ่าฟืนที่ไร้ประโยชน์ นอกจากสั่งให้ผ่าฟืนแล้วก็ไม่มีอะไรดีเลย ฮ่า ผ่าจนเป็นนักผ่าศักดิ์สิทธิ์แล้วระดับยังไม่บรรลุถึงระยะ ควายกวางอีกงั้นหรอ อาจารย์ไป หัวหน้าสำนักให้ศิษย์มาแจ้งแก่ท่าน การทดสอบหน้าตำหนักเริ่มขึ้นแล้ว ขอให้อาจารย์รีบเร่งไปยังสำนักเพื่อคัดลอกคัดเลือกสาวกด้วยตบะระยะเสวียนเจ้าอย่างเจ้าต่อให้ไปก็ไม่ได้ลูกศิษย์อยู่ดี เข้าใจแล้ว ไปก่อนเลย ฮะ ศิษย์ขอตัว เอ้ย ระดับอย่างข้าต่อให้ไปก็ไม่ได้สาวกกับเขาอยู่แล้ว ไม่ได้กินเนื้อย่างมาตั้งนาน ไปดูดีกว่าว่างูที่เหวช้างอู่ตัวนั้นอ้วนขึ้นหรือยัง จตุรัสรับสมัคร โอ้ รับสมัครสาวกคราวนี้ สาขาวิชากระบี่ก็ยังคงโดดเด่นที่สุดเหมือนเคย ท่านก็ชมเกินไป ผู้ใช้กระบี่หนานจิ้ง เจิงเหอหมิง ชั่วลมหายใจเดียว ได้สาวกมาห้าร้อยกว่าราย น่าอิจฉาจริงๆ แล้วดูที่ไปหลัวเฉินสาขาวิชายันนั่นสิ ไม่มีนักเรียนมาสมัครไม่พอ แต่อาจารย์ก็ยังไม่มาเลยด้วยซ้ำ เออ ถึงยังไงก็เป็นแค่วิทยากรระดับเสวียนเจ้านี่นะ มาก็อายตัวเองเปล่าๆ ฮ่าแต่ว่าสวะแบบมันกลับได้ครอบครองยอดเขาชิงหลวนที่ทิวทัศน์ดีที่สุดของสำนักไป น่าเจ็บใจนัก เฮ้ออาจารย์อาไปทำเกินไปจริงๆไม่ได้รับสาวกติดต่อกันมาสิบปียังไม่พอคราวนี้แม้แต่โผล่หน้ามาก็ยังไม่มาเลยด้วยซ้ำข้าขอร้องให้หัวหน้าสำนักถอดเขาออกจากตำแหน่งวิทยากรย้ายออกจากยอดเขาชิงหลวนด้วยครับพวกเจ้าอย่าลืมสิศิษย์น้องไปถึงแม้เรื่องต่อบาจะไม่ได้เรื่องหยุดอยู่ที่ระยะเสวียนเจ้ามาสิบปีหัวหน้าสำนักชิงหงหลี่กวนฉีแต่เพื่อคุ้มครองสำนักนะความทุ่มเทที่อาจารย์อาไปทำเพื่อสำนักพวกเราไม่เคยลืมแต่จากนิสัยของอาจารย์อาไปในตอนนี้ไม่เหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่งหน้าที่วิทยากรต่อไปจริงๆเอาแบบนี้แล้วกันแค่ริบตำแหน่งวิทยากรก็พอยอดเขาชิงหลวนให้เขาอยู่ต่อไปเถอะอ่าศิษย์น้องเหยียนพูดได้ดีขอบคุณศิษย์น้องทุกคนที่ตั้งใจขบคิดให้ข้านะศิษย์พี่คนนี้ซาบซึ้งโคตรๆเลยวะอาจารย์อ่าดูอารมณ์ไม่เบาแต่ขนาดจับงูตัวเดียวยังบาดเจ็บได้ไม่ขายหน้าไปหน่อยเหรอไอเดรัจฉานนี่มันมีตะบะอยู่นิดหน่อยข้านะเกือบพลาดท่าเสียทีเดียววิทยากรไปผู้นี้ถึงแม้จะมีตะบะอ่อนด้อยแต่มีอารมณ์ขบขันเชียวงูตัวนี้ดูธรรมดาไร้พิษภัยแท้ๆจะเอาตะบะอะไรมาจากไหนกันเล่าเฮ้ยนะนั่นมันฮะอาจารย์อาได้รับบาดเจ็บก็รีบรักษาเถอะข้ามีโอสถอู่สิงเฟยหยวนอยู่หนึ่งเม็ดพอดีมอบให้อาจารย์เลยก็แล้วกันโอ้ขอแค่วันนี้อาจารย์อารับสาวกได้สักคนศิษย์จะเทิดทูนเกล้ามอบให้ด้วยสองมือแต่ถ้าหาไม่ได้อาจารย์อาก็ต้องลาออกจากการเป็นตำแหน่งวิทยากรด้วยเอ้ยข้าขี้เกียจเล่นเกมนี้กับเจ้าปีนี้ก็คงไม่ได้สาวกอีกตามเคยกลับก่อนละห้ามไปนะหัวหน้าสำนักวิทยากรไปมีนิสัยเกียจค้านตะบะต่ำต้อยคนเช่นนี้ไม่คู่ควรเป็นนักวิทยากรของสำนักขอหัวหน้าสำนักขอหัวหน้าสำนักริบตำแหน่งวิทยากรของเขาด้วยเขาพูดถูกนะอืมศิษย์น้องไปไม่เหมาะกับการเป็นวิทยากรจริงๆศิษย์น้องไปคิดว่ายังไงเออไม่เป็นไรไม่เป็นก็ดีนะสบายดีออก แค่ทิ้งยอดเขาชิงหลวนไว้ให้ข้าก็พอที่เหลือศิษย์พี่ตัดสินใจเอาเองเถอะ <laughs> พอสูญเสียตำแหน่งวิทยากรไปยอดเขาชิงหลวนก็ต้องเป็นของข้า ระยะเสวียนเจ้าอย่างเจ้าจะไปคู่ควรอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง เอาล่ะงั้นข้าขอประกาศ ไปหลัวเฉินวิทยากรสาขาวิชายันของสำนักหงส์ เนื่องจากระดับไม่พอ เนื่องจากระดับชั้น ไม่พอสิบปีมานี้ไม่มีสาวก เขาไม่เหมาะกับการรับตำแหน่งวิทยากรอีกต่อไปตั้งแต่วันนี้ ช้าก่อน ข้า ข้ายินดีเข้าสาขาวิทยากรไปร่ำเรียนวิชายันจากเขาค่ะ หาติดอยู่ในระยะเสวียนเจ้ามาสิบปีสู้ไก่ตัวหนึ่งยังไม่ได้เลยนะ มันก็เป็นแค่สวะโดยแท้เลยนะ นี่มันเรื่องอะไรกันเป็นดัง น้อยคิดอะไรของดัง แม่นางเมื่อครู่พวกเราพูดไปเยอะเลยนะเจ้าไม่เข้าใจหรอ ไปลั่วเฉินก็เป็นแค่สวะ เขาสอนอะไรเจ้าไม่ได้หรอก ไปเป็นนักเรียนของเขาก็เสียเวลาเปล่า แม่นางคุณสมบัติเพียบพร้อมโครงสร้างสมบูรณ์แบบถ้ายินดีเรียนสาขาวิชากระบี่ข้าจะให้ตำแหน่งศิษย์เอกเลย ข้าตัดสินใจแล้ววิทยากรไปได้โปรดรับข้าไว้ด้วย วู่วามไปหรือเปล่าข้าไม่เอาอะ บ้าเอ้ยทำไมถึงมีคนมองข้ามสาขาวิชากระบี่ไปเข้าสาขาวิชายันของไอ้สวะนั่นได้เรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำแน่วิทยากรไปได้โปรดรับข้าด้วย อ๋อข้าเพิ่งโดนไล่ออกมาเนี่ย ผู้หญิงคนนี้คงเป็นสายลับที่ไปลั่วเฉินตั้งใจส่งมาไว้ข้างกายข้า พวกมันทั้งสองคนกำลังแสดงละครเป้าหมายก็เพื่อให้ได้ตำแหน่งชั้นสูงของสาขาวิชากระบี่ ฮ่าพอถึงตอนนั้นสาขาวิชากระบี่ก็จะกลายเป็นสวนหลังบ้านของมันอยากได้อะไรก็จะได้ไปสินะเฮ้อเฮ้อ ลึกซึ้งนักนะไปลั่วเฉิน โชคดีที่ข้าไม่ได้โง่ หัวหน้าสำนัก ว่ากันว่า แตงบิดเกลียวไม่หวานในเมื่อแม่นางน้อยไร้ความสนใจในวิชากระบี่ข้าก็ไม่บังคับ ให้เขาได้เข้าสาขาวิชาของอาจารย์อาเถอะ อ๋อ ทำไมถึงอยากได้ข้าเป็นอาจารย์ล่ะอย่างที่เจ้าเห็นข้าเป็นสวะระยะเสวียนเจ้าเท่านั้นเองนั่นก็เพราะ ข้าคือเซียนอิสระมาจุติไงล่ะ ชาติที่แล้ว ข้าบำเพ็ญมาถึงวิถีไม่สำเร็จทำได้แค่พกความทรงจำเดิมกับชาติมาเกิด ตอนแรกก็จะเลือกสาขาวิชากระบี่ด้วยพรสวรรค์และคุณสมบัติที่มีจะให้คว้าทรัพยากรของสาขาวิชากระบี่มากกว่าแปดส่วนก็ไม่ใช่ปัญหา คิดไม่ถึงว่าสุดท้ายแล้วจะได้พบกับผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ด้วยสายตาอันเฉียบคมของเซียนอิสระอย่างข้า แน่นอนว่าไม่มีทางมองผิด งูตัวนี้เห็นได้ชัดว่าใกล้ระยะเปลี่ยนรูปเป็นมังกร ประเมินด้วยระยะระดับของมนุษย์ มันคือยอดฝีมือของระยะต้าเฉิงชั้นสูง ต่อให้ข้าในชาติก่อนที่เป็นเซียนอิสระยังไม่กล้าพูดเลยว่าจะรับมือกับมังกรตัวนี้ได้ คนเบื้องหน้าผู้นี้เป็นระยะเสวียนเจ้า เขาสยบมังกรตัวนี้ได้ยังไงกันนะ อืม ในเมื่อวิทยากรเจียงเห็นด้วยงั้นข้าขอประกาศให้ เฮ้ย เดี๋ยวสิ ข้ามีเรื่องจะพูด สาวกนางนี้ย้ายจากสาขาวิชากระบี่มาเป็นสาขาวิชายันอย่างเป็นทางการ ข้าทำดีใช่ไหมศิษย์น้อง ดีกับผีอะดิ งานชุมนุมสาวกจบแล้ว <laughs> ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์อาการประเมินใหญ่ในอีกสามเดือนข้างให้หลัง สาขาวิชายันคงได้สร้างเรื่องตื่นตะลึงแน่สินะ <laughs> เฮ้อสมองมันยังดีอยู่หรือเปล่า จะว่าไปข้ายังไม่รู้ชื่อเจ้าเลยเจ้าชื่ออะไร เรียนวิทยากรไปข้าชื่อซูหลี่เย่ เออ รู้งี้ไม่มาดีกว่า อยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องให้ตัวเองแท้ๆเหนื่อยใจวะ ซูหลี่เย่เป็นชื่อที่ไพเราะดี ขอบคุณอาจารย์ที่ชื่นชม ช่างเถอะไหนๆก็ไหนๆ รับเอาไว้ก็แล้วกัน จะทำอะไรได้ อาจารย์มีหน้าที่ชี้นำวิถี ขึ้นอยู่กับคน หลังจากนี้จะไหวหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวนางเอง จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็ติดตามก่อนใครได้ที่เพจเคล็ดวิชาทำลายล้างเลยนะครับผม